ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาเพียงหกวัน ถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ พออายุสิบสี่ก็ได้เป็นพระราชินีแห่งฝรั่งเศส ผ่านการแต่งงานทั้งหมดสามครั้ง และทุกครั้งสามีเสียชีวิต พระนางโดนจับติดคุกสิบเก้าปี ก่อนจะโดนตัดสินประหารชีวิตด้วยคมดาบ อะไรที่ทำให้ชีวิตของพระราชินีผู้เป็นใหญ่ ต้องพลิกผันขึ้นขึ้นลงลงได้ขนาดนี้ เรามาลองไปติดตามด้วยกันนะครับ พระนางแมรี่ หรือแมรี่สจวต ประสูติเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระธิดาของพระเจ้าเจมส์ที่ห้าแห่งสกอตแลนด์ หลังจากนั้นเพียงหกวัน พระบิดาถึงแก่กรรม พระนางแมรี่ต้องขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ขณะที่มีอายุได้เพียงหกวันเท่านั้น พระนางกลายเป็นเป้าหมายที่หลายประเทศอยากเป็นดองด้วย ในที่สุด พระมารดาจัดให้พระนางมั่นหมายกับรัชทายาทแห่งฝรั่งเศส และถูกส่งตัวไปฝรั่งเศสขณะที่มีอายุเพียงห้าพรรษา ไปเรียนรู้และเติบโตที่นั่นเป็นเวลากว่าสิบปี กลายเป็นสตรีที่สง่างาม รอบรู้รอบด้าน พออายุสิบห้า ได้อภิเษกสมรสกับองค์รัชทายาทฝรั่งเศส และในปีถัดไป พระสวามีกลายเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ทำให้พระนางได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งฝรั่งเศส เหมือนอนาคตสดใสฉายแววงดงามรออยู่ แต่มันไม่ใช่ หลังจากพิธีราชาภิเษกเพียงปีเศษ พระสวามีเกิดประชวรด้วยโรคน้ำหูติดเชื้อในสมอง และเสด็จสวรรคต พระนางต้องกลายเป็นม่าย ในขณะที่พระชนมายุเพียง สิบแปด พรรษา และจำต้องเสด็จกลับสกอตแลนด์ ช่วงนั้น สกอตแลนด์วุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาการเมืองและศาสนาระหว่างนิกายโปรเตสแตนต์กับคาทอลิก มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายซับซ้อน มีการก่อการร้ายเป็นระยะระยะ พระนางได้อภิเษกสมรสครั้งที่สองกับพระญาติสนิท ผู้ที่ในที่สุดก็ถูกลอบปลงพระชนม์ที่บ้านพัก อันเนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งต่างๆ เพียงสองปีเศษหลังการอภิเษกสมรสกับพระนาง ประชาชนต่างสงสัยว่า ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำครั้งนี้ แต่หลังจากการเสียชีวิตของพระสวามีเพียงสามเดือน พระนางได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มสกอตเจ้าเล่ห์ ผู้ที่สังคมสงสัยว่าเป็นผู้วางแผนกำจัดอดีตพระสวามี เรื่องนี้เป็นที่ไม่พอใจอย่างมากต่อประชาชน และขุนนางสกอตแลนด์ พระองค์สูญเสียความไว้วางใจอย่างถึงที่สุด และถูกขุนนางกบฏจับกุม บังคับให้พระนางสละราชสมบัติ และแต่งตั้งให้พระโอรสที่อายุเพียง สิบสาม เดือน ดำรงตำแหน่งแทนพระนาง พระนางถูกคุมขังในสกอตแลนด์ประมาณหนึ่งปี แล้วทรงแอบลักลอบหนีออกมาได้ ได้รวบรวมกำลังพลโดยหวังจะกอบกู้ราชบัลลังก์คืน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ส่วนพระสวามีถูกส่งไปติดคุกที่เดนมาร์ก เสียสติและถึงแก่กรรมที่นั่นในที่สุด พระนางขอลี้ภัยไปอังกฤษเพื่อหวังพึ่งพิงสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งในฐานะพระญาติ เพื่อขอความสนับสนุน แต่ผิดคาด พระนางถูกอังกฤษจับตัวและขังคุกทันที ในข้อสงสัยที่ว่า พระนางอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศอังกฤษ เนื่องจากพระนางเป็นคาทอลิก ที่อาจมีสิทธิ์สร้างความวุ่นวายและแย่งชิงราชบัลลังก์จากอังกฤษได้ เนื่องจากพระนางมีสายโลหิตที่ใกล้ชิดกับทางราชวงศ์มากกว่านั่นเอง พระนางถูกคุมขังในคุกเป็นเวลานานถึง สิบเก้า ปี ภายนอกคุกมีความพยายามที่จะล้มล้างการปกครองและเปลี่ยนแปลงศาสนาอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงมีการลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระราชินีอังกฤษ และหลายครั้งที่ถูกกล่าวอ้างว่า พระนางแมรี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ในที่สุด ในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก พระนางถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหากบฏ โดยคณะผู้พิพากษา สามสิบหก คน ทั้งหมดลงความเห็นว่าพระนางกระทำผิดจริง โดยที่พระนางไม่มีโอกาสต่อสู้ ไม่มีทนายความ ไม่มีโอกาสพิสูจน์ความจริงใดๆ และวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด พระนางถูกประหารด้วยการตัดศีรษะณท้องพระโรงใหญ่ของปราสาทฟอร์เทริงเฮ ขณะนั้น พระนางพระชนมายุเพียง สี่สิบห้า ปี การประหารชีวิตครั้งนี้ สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งยุโรป ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ชีวิตของพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ที่โลดโผนที่สุดในยุโรป จากพระราชินีสู่จักรพรรดินี แล้วต้องติดคุกอีก ยี่สิบ ปี ก่อนจะจบชีวิตลงด้วยคมดาบของพระญาติ เรื่องราวซีรีส์สี่ราชินีผีหัวขาดยังไม่จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามพระราชินีองค์สุดท้ายต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ